เอาลูกเอาหมดไหมเอาหมดหรือยัง เฮ้อ จอมยุทธข่อยเฮ้ยจอมยุทธข่อยหัวเปียก กินนะลูกนะ
โอ้ยแต่อยากหัวเปียกไปนอน
กินนะ
เวลเวลเวล
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูน้องเพชรกินอู้น้องเพชรกินอร่อย
เฮ้ย
น้องเพชรมาอีกแล้วนน นู่น
เวลเว
มา มาแย้วมาแย้วมาน้องเพชรมาทางนี้ลูกมาทางนี้มากับยายทางนี้
ล
ฮึบฮึบ
ย่า ย่าทำไม่เป็นแจกโทรศัพท์เคยบุหรอ
นั่งฝั่งนี้ลูกนั่งฝั่งนี้อึ๊บอึ๊บ
ผู้เบิ่งตันผู้ส้มกับวินซะแล้ว
เออ อืม นั่นไง มาอีกแล้วไหนไหนมีไหมยังเนาะ ดาวมาให้หนูหน่อย ดาวหมูดาว ขอดาวสิลูกขอดาวสิ
เลย
ดาว ดูดู
ไม่ไม
ค่อย่ เออไม่ไม่เดี๋ยวยายจะให้อยู่เดี๋ยวเปลี่ยนกันเล่นนะลูกเนาะ พี่พี่พลอยเล่นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเพชรค่อยเล่นนะเดี๋ยวยายเอาให้ ตอนนี้น้องเพชรกินสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ โอ้ยอยากน้ำดิเปรี้ยวๆมาแล้วมาแล้วนั่นมาแล้วมาแล้วอืมโอ้ย
ว้าวว้าว
ดาวดาวดาว
ขอดาวขอดาว
ดาว ดาว ดาว
อ่า
อ่าเอาเล่นพอยังอ่าเล่นอ่ะ มาดูสิมาดูดาวสิน่ะเฮ้ย ขอดาวขอดาวหรือยังลูก ไหนน้องเพชรขอดาวหรือยัง ขอดาว ดาวตกหนึ่งร้อยดวงแล้วจ้าขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่
ไม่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 
ไม่
ไม่มาอีกแล้วนะจอมยุทธมาอีกแล้ว <laughs> จอมยุทธแย่งมาแล้วโอ้ยขอขอเป็นแล้วย่าขอ
เอาหนูเล่นอันนี้ก็ได้
เดี๋ยวแล้วยายจะให้เล่นแล้วยายจะเอาให้นะ
หนูเล่นอันนี้ก็ได้ลูก
แล้วยายจะเอาให้นะ ยายจะเอาให้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อย่าดึงออกเด้อ อย่าดึงออกเด้อลูกอย่าดึงออกเด้อ อย่าดึงนะคะพี่พลอย
เฮียแตกเฮียแตกลิ้น จอมยุทธข่อย
อันเดียว
<laughs> ได้ฉายาใหม่ได้มั้งวันนี้จอมยุทธผิดเล่น <laughs> จอมยุทธผิดเล่น จอมยุทธผิดเล่นข่อยดิจอมยุทธผิดเล่น พอขันขันน้องพลอยนอนพลอยก็สิเล่นกับน้องเพชรถ้าน้องเพชรนอนพลอยก็สิเล่นกับน้องพลอยแต่ขันนี้ล่ะเขาสิเล่นนะสิเขาสิเล่นน้ำยายสิแหละแต่ว่าส่วนนี้ส่วนมากคนผู้นี้สิได้บ่เล่นออกกล้องเด้สิเล่นหลังกล้อง
อันนั้นให้กูระบอก
ฮะเพื่อนเพื่อนเอาตะการ์ตูน พี่พลอยอมอะไรอ่ะ
มีอยู่เงินเพิ่นออกให้แล้ว
อมอะไรยายนะของยายอ่ะวาย เอาออกนะอย่าไปอมนะลูกเอา น้องพลอยดูน้องพลอยตีลังกา น้องพลอยตีลังกาเป็นไหมตอนนี้ น้องพลอยไปตีลังกาให้ยายดูหน่อยนะ เฮ้ย อย่านะ อย่า อืมเอาไว้เลยเอาไว้เลยเนี่ยเออบอกรู้เรื่องนี้ตัวเหรอ เออโอเค โอเคแล้วเก่งแล้ว no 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออไม่ไม่ อยู่แล้วยายบอกได้อยู่ยาย
ทางพวกกับ ว่าอยู่
หนูจะได้ไปเล่นน้ำทะเลแล้วค่ะ